วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับนั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ ก็มาดิครับ
กูเห็น 9วิทย์มึงระวังนะอยู่คนเดียวนะ
โอ้โห ไอสัตว์ ชั้นแรกมาไม่มีปืนกูจะร้อง กูขอ G7 แล้วกันเพื่อน โอ้ย
สองตัว
อย่าเล่นกับประตูมันอันตรายหนุ่ม
อ้าวหยุดเลยก็สอง
แจ็ค
<laughs> ไอ้เหี้ยวิทย์เอา
เออ
เห็นการกระโดดถีบ
บัตรสัตว์
เออ
บนนี้บนนี้บนนี้ อุ้ย
โอ้ย หลัง
ไม่มี
โอ้เชิต
เดี๋ยวด้านบนกูโดนด้านบน
อ๋อไฟเจ็บสัตว์
เดี๋ยว
เออ
เหยียด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ้า
โอ้ยก่อแตกสอง
เสียงหลังอีกแล้ว ไอตัวหลังนี่มันยังไงนี่ฮะ
มันยังไงอะ
ไว้ขอโทษขอโทษ
ปาระเบิด
ไอ้เหี้ยมัน
โอ้ โอ
ตัวนี้ก็โลตัวนี้ก็โล
้
เฮ้ยมันเอาเพื่อนมาอีกคนมั้น่ะ
เฮ้ยมันเอาเพื่อนไปอีกคนจริงด้วย
เหยียดแม่มึงโกงไอ้สัตว์
เออ
ว่ายฝนตก มันชุบ
วันที่ฝนตก โอ้โหชุบอย่างนั้นเลย
วู
หือ
้
เดี๋ยวชุบวิทย์ตรงนี้เลย
หวาดเสียว ว่าไงจอร์ดมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาฝั่งนี้มันไม่ฝั่งไม่ฝั่งไม่ฝั่ง
ซ้ายเหรอ
ใช่ใช่ใช่ฝั่งนู้นก็มีมันแยกกันมันแยกกัน
มาโดดมาโดดมาบนหัวบน หัว
เฮียอะไรวะ เอามาแจกของไอ้สัตว์
เออ
มาเจ๊
<laughs>
คุณครับ
อืม
ไปไหนไอ้สัตว์อยู่หน้ากูนี่คนหนึ่งหน้ากูนี่คนหนึ่ง
สุด
มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยนะ
ยัง ใครยังเล็งกูอีก
เออ ฝากลูกเมียเขาด้วย เฮ้ยเหลือตีเดียวเหลือตีเดียวเพื่อนเลย
What the fuck
โอ้ my god
อืมใช่ เออ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนนี่ มันมากดไลค์กู หน้ากู
โอ้
เข้า6เข้า6 7
บังกะลอขวาเกือบตายแล้วนะ
โอ้
โดนเข้าไป50
เอา
เอา
หน่วงนะครูอะหน่วง
หนึ่ง
มึงจะยิงไหมมึง
ด้านบนด้วย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ว้าว what the
ก่อแตกด้านบน อู้หู อุ้ยอุ้ยอุ้ยแหลกเล็กน้อยถึงมาก
กูซ้ำนะกูซ้
ข้างนอกเพื่อน
กูยิงเขา14เพื่อน สวย
ครับ อุ้ยโอ้โหกำลังจะสวับเกาะ
กูไปไกลปู บีมกูฮิว ได้เพื่อน มันซัดกันไหนเนี่ย ไม่เลยดิ
ด้านหลังเราซ้ายมือ
อุ้ยเอาด้านหลังก่อนด้านหลังก่อนเชื่อกูแม่งเจ็บสัตว์
Nope, nope, nope.
เฮ้ยเพื่อนกูยิงไม่โดน
อยู่ไหน เดี๋ยวกูไปดักหน้า
กูเป็นอะไรไม่รู้กูยิงไม่โดนเลย
ำกูยิงไม่โดนอ่ะ ตรงไหนในเกม
อยู่ด้านใน อุ้ยแม่น อุ้ยกับดาว เออ
มันยิงตัวที่ยืนอยู่
เฮ้ย ด้านในเฮ้ย
นี่ไอ้เหี้ยนี่เอา
เออ เจ็บไปดิ เข้าไป21อะเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยอาเตียววันกูไฟลุกแล้วว่ะเพื่อน
อยู่นี่ตัวนึง
ว้าวว้าวว้าวแต่เฮก
ไหวเปล่าพี่อิ่ม
กูยิงเข้า11
ลงมาแล้วกับดาว
พักกันเฮงสโรย
ต้องถึงมือกูปะโอ้โห โอ้โอ้เออ
ยังมีอยู่อะ
ระวังระวังตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่ มันดูดของว่ะไอสัตว์
บนสะพาน
เกือบตายออกเทนอะเข้าเนื้อไป4-2
ดาว ดาวดาว
ตัวนี้เข้าไป89
ฉันอยากจะให้เธอรู้ว่าเธออยู่ไหน
ได้ตัวหนึ่ง หมด
เออ
โอ้โหเฮ้ยยัดแม่ตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่
มาอีก ด้านหลัง กับดาว195
โอ้โหให้กูสลับหน่อยก็ไม่ได้ก่อน
111บาทเท้าอ่ะหน้ามึง
ครับ โอเค อ้าวสวัสดไม่ได้
โอ้โห
เออ
น้องๆ
อ่าไอ้เหี้ยกูสลับขอสามสี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้โหซุปเปอร์กูมาอีกมาอีกมาอีก
ยังไม่จบอีก
ให้กูได้พักได้ปะ
ขอฟ้าขอฟ้า
เฮ้ยออกเทนจะตายออกเทนจะตาย เย็ดแม่กูโดน
มา
โอเค
เดี๋ยวไอ้ตุ้ยมึงอันตีทำไมอะ
มันน่าจะหลอนๆวะ
หลอนดิ
ไอ้เหี้ยมันเดือดเกินถ้ามึงจะมาเดียวตี้เฮ้ยเหลือตี้เดียวเพื่อน
อ้าว เฮ้ย
อุ้ยเข้าเนื้อน่ะ
ก็ไปดีครับ
ก่อแตกก่อแตก โอเค
เออ
หน้ากู
ไม่ต้องถึงมือแล้วมั้ง
โอ้โห
อืม
เป็นกล่องไอ้กูว่า
มึงดูมึงดูมึงดูปืนกูมึงดูปืนกูมึงดูปืนกู
กล่องนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยเรื่องแสงแล้วแบบ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, 'cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?